กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พบเจอกับช่อง Sabito TV แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาตอบ Q แอนด์ เอ นั่นเอง โอเคครับ มาเริ่มที่คนแรกนะครับ Q แอนด์ เอ จะพัฒนายังไงครับ ผมไม่รู้นะคุณจะให้ผมพัฒนาอะไร โอเคครับ Q แอนด์ เอ ต่อไป จะทำอะไรตอนโลกแตกครับ อืม ก็ เอ่อ อยู่เฉยๆครับ ก็รอวันตายครับ โอเค ต่อไปครับ Q แอนด์ เอ คิดยังไงกับผม ก็ ก็ดีนะ ก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีนะครับ โอเค คนต่อไปก็จะแบบว่าเขา มันไม่มีเม้นต์ในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาให้ดูนะครับ มันบั๊ก โอเคนะครับ เขาบอกว่า คิดว่าผมจะแซงคุณได้ไหม ภายในสิบวันอีอีอืม ก็คิดว่าคงแซงไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมก็อยากให้คุณแซงได้นะครับ เพราะว่าผมเป็นกำลังใจให้คุณนะครับ ก็ Q แอนด์ เอ สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้ว Say goodbye.